สวัสดีค่ะ คุณเคยเป็นไหมคะ หลงหลงลืมลืมจำอะไรไม่ค่อยได้ คิดไม่ออกว่าจะทำอะไร อ่า ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ แสดงว่าโรคความจำสั้นกำลังถามหาคุณละ เราควรจะมาเริ่มกันแล้วนะคะ ฝึกสมองเป็นสองเท่าค่ะ การฝึกสมองเป็นสองเท่านะคะ เพื่อที่จะทำให้ประสิทธิภาพของสมองนั้นดีขึ้นนะคะ ความจำดีขึ้น พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ รวมถึงทำให้เรามีอารมณ์ขันขึ้นมากด้วยนะคะอ่าเริ่มกันเลยนะคะ การฝึกสมองเป็นสองเท่าค่ะ เริ่มเลยค่ะ ท่าที่สี่ท่าโป้งก้อย ยกมือขวาขึ้นชูนิ้วโป้ง ยกมือซ้ายขึ้นชูนิ้วก้อย เราจะทำสลับกันสองข้างระหว่างมือซ้ายกับมือขวานะคะ เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ